สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family ตื่นสวยมื้อนี้ <laughs> ตื่นสวยเนาะลุง
หนาวแห้ง9 องศาพี่น้อง
จ้า อันหดผักเนาะมื้อนี้เนาะหดผักเฮาก็ใส่กำลังหิวเนาะ
ออกกำลังอากาศเย็นๆเราต้องออกกำลังเพื่อสร้างความอบอุ่น
ออกกำลัง จ้า จ้า มาเบิ่งบัดนี้ผักยายแก้ว ผักเท่าๆพี่น้องเนี่ย จากเท่าๆงามเสยพี่น้อง
เบี้ยเทาที่เขาเอามาให้ไหม
นี่เห็นนะปุ๋ยหมักเขามันก็ดีจังซี่แหละ
สำหรับปุ๋ยหมักมันฟื้นสภาพพ่วมเทา
นี่
จากเบี้ยเทากลายเป็นเบี้ยนุ่ม
เนี่ย
ได้กินเสย
เห็นบ่สลัดก็งามนี่สลัดก็เฒ่า นี่ก็งาม ยายแก้วก็สิ ทำการหด นะ ว่านบ่ได้หดยามแลง
กิจวัตรประจำวันช่วงเช้าของยายแก้วตื่นมาอยู่กับสวนนี่แหละพี่น้องนะครับสบายใจดีหน้าตาสดใสไล่โรคภัยว่าซั่นเด้
เนี่ย
ยายแก้วบ่ป่วยไหมว่ามันหลายสิบปีแล้วบ่
โอ้ยคุณหมอจนว่าบ่ขึ้นฮอดกันเลยเนาะคุณหมอว่า
ไปหาหมอครั้งสุดท้ายจำได้ว่า
ใหญ่ขึ้นฮอดแล้วเนาะ ใหญ่ขึ้นฮอดหลายสุด
ปี ใดไปหาหมอครั้งสุดท้ายปี58 57 58นี่แหละที่ยายแก้ว
จ้ะปี 58 ตอนนั้นยายแก้วบ่ได้ปลูกสวนเนาะยายแก้วซื้อผักตลาดกิน
สุดหนัก ยายแก้วไปรับจ้างพุ่นอยู่จันทบุรีพุ่นสวนมากันสละสะเลอะเขาไปเจอยาพิษมา
แมน จ้า
สุดก็มองเกือบเฮีย <laughs> เกือบพญาไลได้เมียใหม่ <laughs> ประมาณ57 58นี่ละยายแก้วป่วย
จ้า
หลังจากพักฟื้นมากก็บกไปใกล้อีกเลยพวกนั้น
มาพี่
แต่กี้บ่มีเงินเนาะไป เฮ็ดสวนผลไม้เห็นเขาได้เงินไทบ้านสวนก็เลยไปนำ
เนี่ยเห็นบ่ กะหล่ำยายแก้ว
อยู่กับอันนี้บัดนี้สบายบ่ป่วย
บ่ได้ฉีดยงฉีดยา
อย่าไข่เด้สั่นก็บ่ไข่แหม <laughs> แม่นบ่ล่ะอย่าว่าเด้อมื้ออื่นลุกบ่ได้
เพิ่นติดโควิดยายแก้วก็บ่เป็นเพราะว่ายายแก้วกินแต่ผักปลอดสารเฮ็ด
ติดหยังลี่อยู่ทงบ่ไปใกล้ไผเทื่อ <laughs> บ่กล้านำมาแล้วโควิดก็ได้ไกล <laughs> บ่รู้จักทางพร้อม ใช้ชีวิตอยู่ทงเนาะพี่น้องเนาะอยู่แบบเรียบง่าย
ผลไม้ก็ยายแก้วก็ปลูกกินเองนะ
นอนทงนอนทาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าพี่ละ
มีละมุด มี เงาะมีมะละกอมี
ปีนี้ว่ามีเข้าสิได้ซิมมังเงาะเอาสิได้ยายแก้วว่า
มะม่วงเนาะ จ้ะ เนี่ย
นะมีเข้าสิได้ซิมมังเงาะก็แล้วออกดอกเต็ม แต่มังคงกินเรื่อย
จ้ะบักฮุงสุกบักเงาะ
ๆ มักฮุงสุกมัก
ม่วง
ม่วงก็ได้กินแต่ว่ามังเงาะมีเข้าสิได้ซิมปีนี้เนี่ยนะ
จ้ะยายแก้วมีเบิดทุกอย่าง
ออกซอดอกแล้ว
หักอย่างละหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> อย่างละต้นสองต้น
แต่กี้เห็นสวนเพิ่นอยู่ทางในเนาะเพิ่นมังเงาะเพิ่นแดงเต็มต้นอยู่ พากันไปถ่ายคลิปไปเยี่ยมส้มได้แต่กลืนน้ำลายลัด ของโตยังเป็นเบี้ยอยู่ปีนี้ละเมียนคักๆบ่ขายกินซะก่อน <laughs> เงาะต้นเดียวนี่เงาะกำพร้าใช่ไหม อ่ะยายแก้วหดผัก
ซื้อมา 3ต้นละ
ผักยายแก้วเนาะมื้อนี้ได้เมนูหยังเนาะให้เฮาเนาะกินผัก
ก็สิเอาผักไป เฮ็ดผัด
เมื่อใดยายแก้วก็พากินแต่ผักนี่ตัวนี้
<laughs>
ขี่เขียวก็ขี่แมงบ่งกันละ <laughs> กินผักหลายเจ้านั้นก็เป็นแมงบ่งครับตัวนี้ออกขนนั่นละ
เอากินผักปลอดสารมันกับ
ในมีหลุมน้ำให้อยู่เนี่ยบ่ต้องไปหดไปได้ก็ได้ดอก
ร่างกายแข็งแรง บ่หดซึมในอันบักเล่นในบักฮวง
โอ้เพิ่นวานนั่น
เนี่ยบักฮวงเห็นบ่บักฮวงเกิดแล้ว
ในผักใส่ โพดปลาเฮาอยู่สาพี่น้องแต่ว่าบ่พออาหาร2 อาทิตย์แล้ว มันยังแต่หัวบ่คือจังได <coughs> อ่ะนอกจากจะมีพืชผักแล้วยายแก้วยังมีดอกไม้ประดับประดา
แม่น
เบิ่งละซื่นใจมีเหือมีแห้งเห็นดอกไม้งามๆเนาะ
ยายแก้วก็ปลูกไปอยู่ซุหม่องละดอกไม้ก็ได้เพราะว่า
บ่อยู่เงียบอยู่เหงาว่าเถาะดอก มันหล่นเองเกิดเองมันเฮือก็ได้
ยายแก้วมักดอกไม้เนาะ
มื้อนี้เป็นวันหยุดลูกค้าสิบ่หลายอยู่บ่ไอรินมินิมาร์ทบ่ตกปลาไอรินฟิชชิ่งพาร์ค
ยายแก้วมักดอกไม้
เมื่อวานก็ ขบวน ATV แล่นนี่ไงกุ๊บ นี่แหละกิจวัตรประจำวันของยายแก้วพี่น้องอยู่กับพืชกับผักกับ ดินกับหญ้าเนี่ยนะเนาะสบายใจดีบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยอโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
บอกว่าไปบวชแล้ว
บ่มีโรคมีภัยก็ดีแต่ทุกข์ยากก็ยามันอึดๆอยากๆแน่ก็ยาว่าแต่บ่ไข้บ่หนาว
เอาพ่อไปบวชแล้วบ่
อย่างกับเพลงเขาเกิดเป็นคนยากจนก็ช่างมันข้อสำคัญอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้เขาว่า หักของยายแก้วพี่น้อง มุสาก็ตัดทรงไม่คายอีกแล้ว หารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆได้หน่อยก็ภูมิใจได้หลายก็ภูมิใจ น้ำพักน้ำแห้งของเฮาเนาะนะครับเงินเป็นองค์ประกอบนะครับแต่บ่หลายก็บ่เป็นหยัง กะหล่ำเจ้าน้อยก็ห่อแล้วพี่น้องนี่ ใบเริ่มหันเริ่มพันเขาแล้ว ใบเริ่มพันเขาแล้วกะหล่ำ
มื้อนี้บ่ได้แต่งหน้าพี่น้อง
แต่งหัวมันละ
<laughs>
แต่ขนาดก็ยัง เป่าแกแม่หมายทัก ตึงตังตึงตังมาอยู่ทางติ๊กต็อกเพิ่น
มื้อนี้บ่ได้แต่งหน้าตื่นสวยนะ
ลี่อยู่ทงบ่ได้บ่าวยังนำเห็นอยู่ ว่าละคนสวย สวยย้อนสุขภาพดีสวยย้อนสุขภาพกายสุขภาพใจดี จิตใจก็เบิกบานร่างกายแข็งแรง เอาผู้ใดอยากเฮ็ดคือยายแก้วก็ขายให้ขายหน้าขายเฮือนขายซ่านขายรถขายลามาเฮ็ดเด้อ <laughs> ออกมาอยู่ทงเวลา
โอ้ย
ไอ้ผู้ใดอยากได้สุขภาพดีอยากได้ความสบายใจก็ มีหยังก็ขายออกมารถมาลีอยู่ทงพี่คือยายแก้วนี่ <laughs> รถบัสสี่หาคันขายเลย
อ้ายผู้ใดสิไปมักลำบากเนาะ
คอนโดหลังใหญ่ๆก็ขายมาเลยบ่ต้องอยู่หัวแล้วในเมือง
ผู้ใดสิไปมักลำบาก
ออกมาอยู่คือยายแก้วนี่สบาย
ยายแก้วเป็นคนมักลำบากเลย เครื่อง อุปกรณ์มีเบิด <laughs> ยายแก้วบ่ใส่
มาใช้ชีวิตแบบอินดี้แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนู้นเป็นจังได
เป็นหยังจังบ่ใส่มันก็ใช้เงินคือเก่าเนาะยายแก้วก็เลย อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเนาะอันใดเฮ็ดบ่ได้เฮาก็จัง
กิจวัตรประจำวันของยายแก้วเนาะเอ้าปานนี้ก็สิไปหาเปิดร้านค้าร้านขายซะก่อนปานนี้หาเงินซะก่อนพี่น้อง อันเว้าอยู่นี่ก็อยากได้เงินเฮือนเด้นี่ <laughs> ลี่อยู่ทงก็อยากได้อยู่เงิน <laughs> อ่ะยายแก้วหดผักแล้วล่ะก็สิไปเบิ่งไก่ซั่นล่ะ
ยังบ่ทันแล้วยังบ่ถึงพี่น้องว่าตื่นสวย
ท่านแล้ว อ่ะเออนี่ละมุมนี่สวยมันพุ่นดอกไม้กากซาก
สวยอย่างไหนหน้าบ่ได้แต่ง
อ่ะมันท่านล่างไป
สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ฟันกับท่านแปลงแล้วบางส่ง
สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family นะ
จอบแต่ถ้าไปอย่างเดียว
ขอบคุณค่ะ
โอ้มันยอดผักกระเดาพี่น้องจะได้สิได้กินมันขึ้นต้นไม้ก็บ่เป็นมัน